สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัช พาทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สมุทรสงครามครับผม และผมพาทุกคนมาที่ วัดแห่งนี้เลยครับ บอกได้เลยว่า ใครที่ชอบ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ผมขอแนะนำเลยครับ คลิปนี้ครับ กับ วัดบางกุ้งครับผม
ที่มาดูเนี่ยน้องจะใช้แมสก็มารับนะครับ นะไม่ได้ห่วงนะจัดบริการให้ไว้แลกตังค์เขาเปล่าครับ
คนนี้บอกได้เลยครับ วันนี้ คนเยอะมากครับ เยอะจริงๆครับผู้คน เป็นวัดที่เก่าแก่มากครับ สมัยกรุงศรีตอนปลาย โบสถ์นี้เขาเด่นมากครับ เป็นโบสถ์ที่มีต้นไม้ ล้อมทั้ง4ทิศเลยครับ ล้อมรอบโบสถ์เลยครับ ต้นไม้4ชนิดเลยนะครับ มีต้นโพ ต้นไทร ต้นไกรและต้นก่างนะครับ ล้อมโบสถ์นี้ไว้ทั้ง4ทิศเลย แล้วรากของต้นไม้นะครับ ช่วยยึดโบสถ์ไว้ ให้คงรูปได้น่าอัศจรรย์มากครับ แล้วก็จะมีทหารสมัยก่อนนะครับ คอยยืนประจำอยู่ ยืนอยู่4มุมเลยนะครับ รอบโบสถ์ เหมือนกับจะคอยเฝ้า ระวังโบสถ์นี้ไว้นะครับ คนนั้นจริงๆครับ คนเยอะมาก และนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อปฏิบัตินะครับ สตรีที่นุ่งเหนือเข่านะครับ ให้สวมผ้าก่อนเข้าโบสถ์นะครับ
ใจเย็นๆนะครับก็อนุบำรุงรักษา นะสร้างนู่นสร้างนี่ทำนู่นทำนี่ นะ
เป็นโบสถ์ที่เก่า
กราบเรียนนะครับว่า
อายุนี่
จากตรงนี้อยากจะกราบเรียนจากท่านว่าหลวงพ่อ
200 กว่าปีครับ 200 กว่าปีขึ้น
ท่านเป็นพระธุดงค์นะครับ ธุดงค์ตั้งแต่คุณหญิงนะประเทศลาวประเทศพม่า
แล้วรากนะครับ
ออกสู่มาเลเซียมาลายู
รากต้นไม้นี่
เรียกว่า
ช่วยยึดโบสถ์ให้นะครับ ให้โบสถ์นี่ยังคง รูปเดิมนะครับ เราจะมี ทหารนะครับ ทุกมุมครับ ทหารมีอยู่4มุม ทหารสมัยโบราณ เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่น่ามาครับ วัดเก่าแก่ อยู่ที่อำเภอบางคนทีนะครับ สมุทรสงคราม วัดบางกุ้งนะครับ จะเข้าไป ข้างโบสถ์เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขามีล้อมอยู่ครับ มีรั้วล้อมอยู่ ห้ามเข้าไป ต้องเข้าแต่หน้าโบสถ์นะครับ ตรงข้างโบสถ์นี่ก็ห้ามเข้านะครับ ขอให้เข้าได้ช่องเดียวนะครับ ตรง ประตูหน้าโบสถ์นะครับ
ไปเลยบูชา
ช่องอื่นห้ามเข้านะครับผม
ใต้โดมตอนนี้ก็จะมี
ถ้าถ่ายติดใครไปนะครับ
ผู้กองจำหลัด
ผมต้องขออภัยด้วยครับ
จำหลัดมนเจริญ ดูแลรับผิดชอบ
นี่ครับคน
ตรงดอกไม้ธูปเทียน
ต้อง ยืนต่อแถวนะครับ
แล้วนะฝั่งข้างล่างฝั่งข้างบน
โอ้ นี่เปิด24 ชั่วโมงนะครับ
ดูแลเพราะว่าบางทีไฟมันโดนแขนเสื้อราคาหลายพันมันลุก
เปิด 24 ชั่วโมงคนยังแน่นเลยครับ กลางคืนก็
ก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้น
ถือว่าคนเยอะมาก
นาเทียนฝั่งด้านล่างธูปฝั่งด้านบน
นี่คือการต่อคิวนะครับ
ท่านบูชาจุดนี้ก่อนนะครับ
ถ้าต่อแบบเป็นแถวตรงนี้น่าจะ
จะมีโต๊ะ ทอง
เป็นกิโล
ที่ติดมากับตู้
เนี่ยต้องนุ่งผ้าก่อนเข้านะครับถ้าใครนุ่งสั้นมาผู้หญิง
จุดสำคัญก็คือ ตัวนี้นะครับ ถ้าดึงแผ่นรองออกมาก่อน
เขามีชุดให้ครับ
อธิบายนะครับถ้าดึงแผ่นรองออกมาก่อนเพื่อเก็บรักษาไว้นะครับรอให้ ลูกอยู่นะให้เข้าไปปิดทองก่อน
เดี๋ยวก็ต่อแถว
นะครับน้องคนที่ด้านหลังที่อุ้มอยู่ก็เช่นเดียวไม่มีมารับนะฮะจากตรงนี้ได้เลย
โอ้ยาวจริงๆ นี่ก็ไหว้กันข้างนอกครับ
นะว่ายังอยู่รอบโบสถ์จุดไหนก็ตาม นะอากาศมันยังพอถ่ายเทยังพอที่จะการก่อสร้างหากว่าท่านที่เคารพได้จอดรถอยู่ด้านหลังนะท่านเห็นว่ามีการก่อสร้าง หลังใหญ่จะความยาวประมาณ 50 เมตรนะฮะ
นี่ต้องเข้าด้านนี้นะครับ หน้าโบสถ์
พุทธ
ข้างโบสถ์เข้าไม่ได้นะครับ ประตู
ไม่ได้ใส่นะ
ผมยังเข้าไม่ถึงเลยครับ ถ้าผมเข้าโหน่าจะ
ว่างบประมาณที่ก่อสร้าง
ดูแล้วจะนานมากหลายชั่วโมง
เมื่อวานซืนได้คุยกับ
ผมยังต้องยืนข้างนอกเลยครับ
ผู้ใหญ่มนตรีลูกปักกิ่งผู้ใหญ่กิ่ง
แต่พระ
ร้านอาหารตรงนี้
หลวงพ่อสวยงามมากครับ เหลืองทองเลยครับ
ก็บอกว่า
อาราม
พี่ผู้กองงบประมาณนี่ก็ไม่นั่นนะ
หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อนินมณีครับ
26 ล้านเกือบ30 ล้านที่จะสร้าง
หรือหลวงพ่อบทน้อย
ก็เลย
หรือชื่อหลวงพ่อดำนะครับ
หลวงพ่อท่าน
เป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ สมัย
ได้สร้าง
อยุธยาตอนปลายครับ
ตามที่บอกนะครับว่าคุยอะไรต่อที่อะไร นะก็
นอกจากต่อแถวหน้าโบสถ์เข้าโบสถ์กันแล้วนะครับ ดู คนที่ไม่ได้ต่อแถวเข้าโบสถ์ก็ มีทุกจุดครับคนก็เยอะมากครับ มองไปทางไหนก็มีแต่คนครับ และนี่ก็จะเป็นนะครับ อนุสาวรีย์ครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับณ ค่ายบางกุ้ง นี่ก็จะเป็น ไก่นะครับ ไก่วางเต็มกันเลยนะครับ น่าจะมา ทำอะไรครับเนี่ย แก้บนหรือเปล่าครับ โอ้โห เยอะทีเดียวครับไก่ นี่ก็จะเป็นอีกจุดนะครับสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค ฤาษีครับ คนก็มากราบไหว้ ขอโชคขอลาภกัน และต่อมาข้างๆนะครับ จะเป็นศาล นางไม้เจ้าจอมนะครับ ก็มีประวัติคร่าวๆนะครับ พระวินัยธรนะครับ องค์อาจอาริโย เดินธุดงค์อยู่บริเวณวัดบางกุ้งนะครับ ยามดึก ก็เจริญกรรมฐานนะครับ มักจะเกิดนิมิต เห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยโบราณนะครับกราบไหว้หลวงพ่อนินมณีอยู่ หน้าโบสถ์ปกโพเป็นประจำ ต่อมาไม่นานนะครับ เสาคานหน้าโบสถ์ก็หล่นลงมาอยู่ข้างๆคืนนั้นเอง ท่านได้นิมิตเห็นผู้หญิงชุดไทยคนเดิมนะครับ มาบอกให้นำท่อนไม้นี้มาไว้ หลังโบสถ์นะครับ แล้วสร้างศาลให้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ลาไปก่อนนะครับ
ครับแล้วก็ ตอนนี้ นะครับ ในกระแสสื่อโซเชียลสำหรับวัดบางกุ้ง ทำให้พวกมิจฉาชีพ ที่แขวนตัวมา ในค่าของเจ้าหน้าที่ อันนี้ผมนำเรียนเลยนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ของวัดบางกุ้งทุกคน จะมีป้ายแขวนคอมีเจ้าของครับเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ป้ายวัดนะ นี่ผมมีเจ้าของแล้ว มีบัตรแสดงแขวนคอเอาไว้ เพราะว่าก็ได้ทราบข่าวข้อมูลมาว่า มีการ ไปจัดระเบียบการจอดรถ จ้ะ แล้วก็เข้าไปเอ้ยไม่ใช่เข้าไปดิแหมให้เข้าไปก่อน กำลังพูดเรื่องนี้หนูก็มาถามว่าเข้าได้เลยไหมเข้าเลย